สวัสดีครับผมครับพ่อเซียนเฮียวคร
ครับสวัสัดีเอดมิน
บ
เอฟ ซี ทุกท่านอืม
ครับ มาตาม แนวทางพ่อเซียนเฮียวครับมื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบสามแล้วครับมื้อนี้ ยี่สิบสาม ได้ครบหมดสุยางสุแนวเหรอไปพอตอนนี้
ได้แล้ว
ครบหมดแล้วเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเบิ่งนี่
นะครับ
ตามโต
เอาเดี๋ยวเด้อนี่คืองวดสิบหกอ่า
งวดที่ผ่านมา
เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อน
สูตรคำนวณ
ให้ว่า งวดที่ผ่านมานี่พอเซียนเฮียววงให้ศูนย์สามตัวที่หนึ่งเลย
อืม
เอาเอาเบิ่งของคนมีโชคก็ได้เอาสิได้ชัดแน่นี่คืองวดที่ผ่านมา
อืม
อ่าชุดเต็ม พอเซียนเฮียววงตัวแรกเลยศูนย์สาม เข่าตรงๆนะครับนี่คือตัวที่เข่าเนาะพอเนาะ
แม่น
บาทนี่ ตัวสูตรครับสามศูนย์ กลับมาแต่ว่าหลักลอยนี่บ่เข่าเนาะพอ
ลักลอยบ่เข้า
มามา ครับมาเข่าตัวนี้นี่คือตัวที่เป็นชุดคำนวณครับ มาอีหลี นะครับ พอเซนเฮียวบอกว่าอ่าตาม ชุดใหญ่นี่เด่นเจ็ดล่องเก้าเก้ากับมา
อืม
เก้ามาหลักลอย
อืม
นะครับแต่ว่าตามสูตรคำนวณพอเซนเฮียวบอกว่าเด่นหนึ่งกับศูนย์ เด่นซ้ำกัน งวดที่ผ่านมากับเข่าศูนย์เนาะพอ
แม่น
เข่าศูนย์ เข่าศูนย์กับหลักศูนย์ก็มีอยู่ซ้ำนี่หนึ่งสี่หาง
อืม
พ่อก็วงให้ศูนย์สามเป็นตัวที่แรกเลย นั่นคืองวดที่ผ่านมาแต่ว่า รับสายไหมบ่มาเนาะพ่องวดประหันเนาะ
บ่มา
รับสายไหม
<coughs> งวดสายใหม่นี่บ่มา
ครับบ่มารับสายไหมบ่มา
เพราะว่ามันดังโพดเนาะ
ครับนี่
ดังคัก
ดัง เก่าหาแห้งดังคักครับ
อืม
บาทนี่อ้าว ปึ๊บปึ๊บ อ่ามาเบิ่งงวดใหม่พ่อบาทนี่งวดใหม่
เอางวดใหม่
ใบเก้าออกเลยก็ได้ครับใบเก้า ใบงวดเก้าออกเลยก็ได้
<coughs> นะงวดใหม่ เอฟ ซี ก็ได้จับตาเบิ่งดีๆ
จับตาเบิ่งงวดใหม่เด้อครับเด้อ
นี่หนึ่งแปดเอาหนึ่งเอาแปดหนึ่งแปดเด้อนี่
อันนี้แปดหนึ่งแปด
แม่น
นะครับ แต่ว่าพ่อที่มันเข่านี่คือตรงนี้เนาะ
แม่น
งวดที่เข่าสามตัวแตกก็อยู่ตรงนี้
แม่นอยู่ตรงนี้
ครับเป็นตัวนี้เลยครับเมื่อกี้นี่สามศูนย์ครับ
อืม อืม
เป็นสูตรคำนวณนี่ บาทนี้ถ้าตามสูตรคำนวณนี่พ่อ เดี๋ยว เอาวางใส่กันโหลดเนาะ เอาอันนี้อันนี้คือ ลอกออกมาจากใบนี้นะครับ
สูตรคำนวณนี่ มีสองสูตรบนสองสูตรล่างสองสูตร
ครับ ถ้าตามชุดเต็มชุดใหญ่นี่
อืม
เด่นคือแปด ล่องคือห้า
นั่น
นะครับบานี่ถ้าเด่นตามสูตรคำนวณของพ่องวดนี้เด่นตัวใดเพราะว่างวดที่ผ่านมาสองสองงวดมาเนี่ยงวดก้อนหน้าพ่อให้เด่นหกมันมันมันก็ออกศูนย์หกงวดเบื้องนึงนี่
<coughs>
ให้เด่นหนึ่งกับศูนย์เด่นซ้ำกันมันออกศูนย์สาม บาทนี้สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เด่นตัวใดพ่อ
เด่นสามกับเด่นหก
เด่นสามกับหก
อืมนี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกเพอเพอมันจะกอดข้อกันมากครับยังบ่รู้
ครับ อืมเพื่อเพื่อกอดข้อกันมา
อืม นี่
อ๋อนี่ก็หกคือกัน
อืมมันส้นกันสองสุด
อันนี้ก็สามสาม เก้าเด่นบ่พ่อ
เก้าบ่เด่นอืม
เก้าบ่เด่นมันบ่งวดนี่
อืมมันเก้าบ่เด่น
เด่นสามกับเด่นหกครับถ้าตามสูตรคำนวณสามกับหก
เด่นสาม สูตรคำนวณเด่นสามกับหก
เดี๋ยว โอ้ตัวน้อยแท้เนาะ <laughs> สามกับหกสูตรคำนวณ
สองพฤษภามันก็เด่นหกมันก็ออกหกห้า
อืม ออกล่างเนาะ
เออ
อันนี้นี่ล่างบ่พอ
ส่วนมากมันจะเน้นไปทางล่าง
เน้นมาทางล่างบ่ เน้นมาทางล่างเนาะ
แม่น งวดนั้นมันก็
เน้นมาทางล่าง
ออกเจ็ดสองอ้อออกเจ็ดหนึ่งมันก็เด่นเจ็ด
ครับ อืมเด่นเจ็ดเด่นสองระหว่างสามกับหกนี่ล่างมีตัวหนึ่งประมาณนั้นบ่พอ
อ่า เอา จุดเด่นนี่คือตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวสี่สามจุดเด่นมันตามฟอร์มมันมานี่มันจะเข้าตลอด
ครับ สีเขาลักสีเขาตัวนี้
จะเข้าตัวนี้ตลอด
สีเขาตัวทั้งหน้า
เออนี่เห็นมั้ย
ครับโอ้แม่นอีดีตัวละครับ
เนี่ย มันหนึ่งเนี่ยตัดออกไปได้ดัน
ครับ
ที่จริงมันมาสองตัวนึงอันนี้มันมาสามสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดมันมาสาม
ครับ อืม
มันก็เลยนั่น
อุ้ยแสดงว่าตัวนี้มันเข้ามาหลายงวดแล้วตัวสั่น
หลายแล้วเป็นสิบแล้วงวดนั้น
ครับ
เป็นสิบงวดแล้วผมเลี้ยงไว้อยู่ผมบ่ทิมแน่ผม
อื ม ครับ นะครับสามกับหกแต่ว่า
นั่นเนี่ย
สามเด่นกว่าเพราะว่าตามตามฟอร์มมันมา
ตามตามฟอร์มมันมามันเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันก็
ครับ มันเอาตัวตัวลักซิบมาออกต่อไปครับอืม
ตัวละสิบนี่เห็นบ่ฟอร์มมันนะมันก็ มาออกเนี่ย
งวดหกห้า จะแมน
หกห้าเนี่ยมันก็มาหกกับสองมันก็เอา
ครับ มาหกกับสอง
มันก็ออกหกห้า
ครับอืมงวดเจ็ดหนึ่งมันก็มาเจ็ดกับสอง
นี่แหละ มาเจ็ดกับสอง
มันก็ออกเจ็ดหนึ่งแสดงว่าเด่นทั้งล่างหลายกว่าตัวสันเลขสามนี่
มันก็ สามกับหกเนี่ยเด่นล่างหลายกว่า
ครับเด่นล่างด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนใส่นี้ลงละเด่นล่าง นี่สามกับหกโหลด เจ็ดล่างสามกับหก ดับ เลขดับพ่อ
ดับงวดเมื่อกี้นี่บ่อยู่
มาอยู่เนาะ
ดับเก้าเออล่างนี่อยู่ดับเจ็ด
ครับ ครับ กะเอาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทางซื่อ เบิ่ง
เพราะที่นี่ดับแปดกับดับศูนย์แต่ว่ามันก็มีเขาไม่รุดคือกัน
อืม
นะครับสำหรับในส่วนเลขดับครับ
นี่นี่นี่ เนี่ย
งวดที่แล้วดับเก้ากับเจ็ดมันว่า
งวด ซุ่มก่อนๆมันเก่าอยู่
ดับดับ ดับบนเก้าดับล่างเจ็ดแต่ว่า บนนี้มันเก่ามันมาอยู่เนาะ
อ่า
นะครับจะเอาไปพิจารณาลองเบิ่งอันนี้ดับบนแปดดับล่างศูนย์ นะครับ สำหรับหนวดหนึ่งมิถุนา เอาบาทนี้พ่อมาเบิ่งชุดเต็มเบิ่งรูปบาทนี้ พอเส้นเที่ยวกับบ่พลาดละงวดที่ผ่านมานี่ก็ได้
บ่พลาด
ครับถ้าชุดนี้เข่านี่พอเส้นเที่ยวบ่พลาดจักงวด
งวด <laughs> เขาเขาเข้าในในสามสิบหกตัวนี่แทบจะบ่พลาดจักงวด
บ่พลาดจักงวดเลย
แม่น
ได้ตลอด
ได้หันบ่ได้หลาย
ครับพอได้กินได้ท่าน
<laughs> เพราะว่าเฮาพอเพียงดีกว่า
ครับ
จะบ่ได้เสียใจเขาเฮาเอาหลายแล้วก็เกิดว่ามันบ่เข้ามันก็
ครับ ครับ
เสียใจเฮา เอาพอ
มีงวดหนึ่งเก่าเนาะพ่อที่บ่ได้เข้าตัววงเนาะ
แม่น
งวดหนึ่งเก่าบ่เข้าตัววงครับแต่ว่าล่าสุดศูนย์สามเมื่อกี้นี่เข้าตัววง ตัวคัดเน้นนะครับ งวดนี้พ่อเส้นเหี้ยวคัดให้สิบสองหาง นะครับที่วงแดงๆ
แต่อันนี้เนี่ยจัดแล้วนะ
อ๋อพ่อเส้นเหี้ยวมักตัวหลายๆก็มูครับที่วงวงนี่
นี่ สองตัวนี่จัดแล้วหลักศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองกับ
แม่น
กับศูนย์ห้าถึงศูนย์แปดป่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดบ่
นั่น
เดี๋ยวผมสิวงเน้นๆจักหน่อยเนี่ยเพราะว่าผมเส้นเหี้ยวเน้นตัวนี้
นี่เห็นบ่เนี่ยที่ผ่านมาผมกับกากบาทเนี่ย
อืม
เนี่ยซุ่มกากบาทนะผมผม แม่นแม่นใบ ใบที่ผ่านมาบ่
อยู่อยู่ทั้งพุ่นพ่อใบที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
นี่เด้นี่เด้นี่ใบที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะกากบาทไว้เลยผม
อ๋อตัวที่พ่อตัวที่พ่อมักพ่อเน้น
ตัวผมมัก เออ
พ่อกากบาทไว้
นี่
ครับ
กากบาท อันนี้คือกันนี่ผมกาไว้แล้ว
พ่อกาเก้าแปด
นี่
ศูนย์สองกับศูนย์ห้ามันบ่ครับ
<laughs>
มีสามตัวตัวนี้
มีสามตัวงวดนี้มีสามตัว
เอาผมสิวงสองวงโหลดเนี่ย โอ้ยเหงื่อจังไรขึ้นมาไหลคักไหลแน่แถวบ้านนี้ย่อยปกๆอยู่ครับมันห่อนเนาะ
ทั้งสีกำ
อยากไล่ตาจักหน่อยเนาะครับเอ้าเพื่อความบ่ไล่ตาอันนี้พอแล้ว
อืม
เนาะพอเนาะ ออกซะ
เอาเอาออกซะเนี่ย
มันสิมันสิบ่ได้ไล่ตา
หลายพวด
นะครับ อ่านี่ครับ ตัวคัดคือตัววงสีแดงครับผมแต่ว่าตัวที่เน้นนี่พอนเซเนียลเน้นมาสามหางคือศูนย์สอง ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าแปด
แต่อย่าลืมสองจุดนี่เด้อ มักอยู่คือกันนะ
ห้าห้าบอกว่า อ๋อ พ่อว่าอยู่ผมเห็นงวดนี้คือแปลกๆมีเลขเบิ้ลมานำ
สอง เพราะว่าเอาใส่ให้เพราะว่ามันมี
ครับ
และก็มันมันไปตรงกับเลขรถผู้ว่า
อ๋อ
มันก็เลยนั่น
เลขรถผู้ว่าว่าติ
หนึ่ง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 สี่ตัว
ครับ
เพราะว่ามันเลยเข้ากันเลยเอาใส่ยันมันพลาด
ครับ ครับ นะครับชุดนี้ก็คือบนตรงๆครับผม
อืม
บนตรงๆครับพอเซนเฮียวคัดให้สิบสองหางนะครับแล้วกันเน้นให้สามหาง นะครับเน้นไปที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าแปดครับแต่ให้ระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งและห้าห้า นะพ่อ
นอน
หลักสิบนี่งวดนี้พ่อให้เก้ากับศูนย์กับแปด เอ้ยโมแมน
มาเออ
หาเนาะพ่อเนาะ
ห้าห้าศูนย์
หลักสิบให้ห้าให้ศูนย์ให้แปด ส่วนหลักหน่วยให้สี่ห้าหก อืม หลักหน่วยสี่ห้าหกอ๋อแต่ถ้าศูนย์มานี่น่าจะอยู่หลักสิบมันบ่พอ
แต่กับ แม่น
อืม
ศูนย์มาอยู่หลักสิบ
ครับน่าจะอยู่หลักสิบ
แปด
ระวังกอดข้อ
มันอาจจะมาจับ เนี่ย
แปดห้าแปดหก
อ่าอาจ
แต่ว่าระวังศูนย์แปดกอดข้อกันนะ
<laughs> มีสิทธิ์คือกันนะ
ครับ
อย่าว่าบ่มีสิทธิ์นะเผลอๆมาทั้งสามตัวก็เป็นไปได้นะ
โอ้แม่นี่ดีตัวละพ่อคืองามดิสามตัวนี่
เออ
ห้าศูนย์แปดแปดศูนย์ห้านี่เนาะเป็นเลขงาม
ห้าศูนย์ เออ เป็นเลขงามพร้อม
ครับ แต่เด่นล่างบาทนี่เด่นล่างสามกับหกครับ เด่นล่างสามกับหกนี่คือตัวที่เด่นกว่านี่คือสามครับ
อืม
ตามห้อยเกาตามข้องตามฟอร์มมันที่มันมานะครับเด่นกว่าคือสาม
มันก็มีสามเจ็ดสามแปด
ครับ
สามสอง
ครับ
แค่นี้
แต่ว่าถ้ามันมาล่างมันมักจะออกตัวกลับ
สามหนึ่งเนาะสามหนึ่งมันมาล่าง
ครับมันมัก มาล่างมันมันออกกลับ กับออกกลับกับออกตรงได้พอๆกันเลย
อืม
สำหรับชุดนี้ครับ
มันก็บ่แน่นอนหางเทื่อมันก็ตรงหางเทื่อมันก็กลับ
กลับ แต่ถ้ามาบนนี้คือตรงๆ
แม่นคำมาบนนี้มันสิตรงๆ
ครับ เอา ถือว่า ชัดเจนแต่ว่าตัวที่พ่อลงทุนไปแล้วนี่คือหาจับลอตเตอรี่ไปแล้วนี่ก็คือศูนย์สองศูนย์ห้า
ครับแม่น จับไปแล้วนะ
โอ้ยพ่อ บนผมวงผิดบ่ศูนย์ห้า วงถือบ่ศูนย์ห้าคือศูนย์แปด
ศูนย์แปดไหม
ศูนย์แปดบ่
อืม มักศูนย์ห้าหลายก็ศูนย์ห้า
<laughs> โอ้ยขอโทษ
เพราะแต่ก็
ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผม พอเซเนียลเน้นตัวพี่ว่าเป็นศูนย์ห้าศูนย์แปด
เออ เพราะว่าเลข เลขวันพฤหัสมันมีแปด มีแปดมีสามมีห้า
โอ้ยคนมีโชคอะไรวงไปทัว
มีแปดมีสามมีห้า
ครับ
เลขวันพฤหัส มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งให้ได้ระหว่างสามตัวเนี่ย ตกติด
ครับ
แปดสามห้าหนึ่ง
ครับ ตัวที่พ่อเซียนเฮียวลงทุนไปแล้วหาลอตเตอรี่ไปแล้วคือศูนย์สอง ศูนย์แปด แม่นบ่ครับ
แม่น
อ่าเก้าแปดพร้อมบ่พ่อ
เออเก้าแปด
เก้าแปดพร้อมเนาะ
อืม
ลงทุนไปแล้วนะครับได้ลอตเตอรี่มาประมาณกระเป๋าหนึงนี่แหละบ่หลายครับ <laughs>
พอได้ฟังพอได้ฟัง
พอได้ฟัง
อ่า
นะครับพอได้ฟังพอได้ลุ้นพอได้ฟัง
ต่างซอยรัฐบาลนำ
ครับ เอามานี่พ่อ สายลงสายลับบ่มีมาแต่ทางไหนบอกว่านี่
โอ้มีก็ คือจะบ่ นั่นนี่ก็ยัน ตัวพี่ตัวน้องเฮาเนาะ
บ่
สายลับเนี่ยมันมันมีสามตัว
สามตัวบ่
นั่น
ตัวไหนแน่บ่
มันสิมีหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
หาหนึ่งกับสองหนึ่งแล้วกับหนึ่งหนึ่ง
ติดหนึ่งตัวนี้
ติดหนึ่ง
ห้าหนึ่งสองหนึ่งและหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่าบ่ <laughs> บ่อยากให้เอาลง
บ่อยากให้เอาลงมาไหนเอาสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟัง
เออก็เว้าให้เพิ่นฟังครับผู้เพิ่นมัก เพราะว่ามันบ่เข้าเนาะก็ย้าน
ครับ
เอฟ ซี เสียตืมนี่ล่ะ
อืม
เพราะแต่มันก็อยู่ในขอบเขตของนั้นอยู่
ครับ อันนี้เป็นเลขสายลับ <laughs> เอาเป็นเลขลับ <laughs> เลขลับห้าหนึ่งสองหนึ่งและหนึ่งหนึ่งนะพอเนาะ
แม่น
แต่ว่ากะชอบก็จัดขัดก็ผ่านขึ้นมาหั่นล่ะ เพราะว่ากวดเมืองหนึ่งมันบ่เข้าเนาะ
มันบ่เข้ามันเมื่อกี้นี่
ครับสายเก่าบ่พ่อ
สายเก่า
สายเก่าเนาะ
เออสายเก่า
หลังจากเข้าหกหาตรงๆปุ๊บงวดเมืองหนึ่งนี่หลุด
หลุด
หลุดเลยงวดที่หนึ่งเข้างวดที่สองหลุดงวดที่สาม
เข้า
เข้าหรือเปล่าต้องลุ้น <laughs>
เข้าตัวมันมีสิบเอ็ดเนี่ยก็สิว่าเขา
ตัว อ๋อมีสิบเอ็ดมาเข้าล็อกพ่อพ่อครับ
แม่น มันต้องเข้าล็อก
ครับ เอาโอเคครับผมบอสเซียขอบคุณบอสเซียหลายๆนะครับมื้อนี้สละเวลามา ให้แนวทางกับ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ